ส่องโพสต์ล่าสุดสมรักษ์ คำสิงห์ก่อนยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือน หลังจากเป็นประเด็นร้อนระอุโซเชียล วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโพสต์ของสมรักษ์ คำสิงห์ที่ได้เคลื่อนไหวล่าสุด หลังยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือนแล้ว กลายเป็นประเด็นร้อนใน ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่ง หลังมีข่าวว่าอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง พาสาววัย สิบเจ็ด ปีเข้าโรงแรม หลังได้ไปเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งงานนี้ทางด้านสมรักษ์ คำสิงห์ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นตนเอง แต่ยืนยันว่าไม่ได้ขืนใจตามที่โดนกล่าวหา ส่วนตอนนี้ตนเองได้มีการตั้งทนายขึ้นมาแล้ว และในเวลาต่อมาทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวนั้นก็ได้เปิดเผยว่าสมรักษ์ คำสิงห์หย่าเมียอ้อยสวนีคำสิงห์ได้สองเดือนเศษแล้ว แต่ไม่ได้บอกใครก่อนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น หลังจากเป็นประเด็นร้อนระอุโซเชียล วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโพสต์ของสมรักษ์ คำสิงห์ที่ได้เคลื่อนไหวล่าสุด หลังยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือน โดยวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา สมรักษ์ คำสิงห์นั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมหน้าลูกสาวและลูกชาย เบสและโบ๊ท ขณะอยู่บนเรือ โดยได้มาถ่ายงานที่เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ก่อนเกิดเรื่องราวดราม่าดังกล่าวขึ้น